พลตำรวจเอกดำรงกิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กล่าวถึงมาตรการป้องกันปราบปรามการลักลอบเล่นการพนันทายผลฟุตบอล ช่วงมหกรรมฟุตบอลโลกที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ประเทศกาตาร์ว่า ได้มอบหมายให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล รองผู้บัญชาการตำรวจที่ดูแลงานป้องกันปราบปรามเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบ พร้อมกับสั่งให้ทุกหน่วยตั้งศูนย์ป้องกันและปราบปรามการลักลอบเล่นการพนันทายผลฟุตบอล โดยมีมาตรการสำคัญดังต่อไปนี้ หน่วยงานต้องเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจตราตามสถานบริการ สถานบันเทิง โรงแรม ร้านจำหน่ายอาหาร เครื่องดื่ม สถานประกอบการร้านอินเทอร์เน็ต ร้านเกม หรือสถานที่อื่นใดที่เปิดให้ชมการแข่งขันฟุตบอลโลก เพื่อป้องกันและสืบสวนจับกุมการทายผลฟุตบอลในช่วงการถ่ายทอดสด พร้อมกับบูรณาการกับทุกภาคส่วนให้เปิดช่องทางการรับแจ้งเบาะแสการพนันฟุตบอล เช่นทางโทรศัพท์สายตรง หัวหน้าหน่วย หรือการติดต่อสื่อสารรูปแบบต่างๆที่เข้าถึงง่าย ทั้งนี้ยังให้ศูนย์ พี ซี ที และกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนทางเทคโนโลยี ตรวจสอบและเฝ้าระวังการเล่นการพนันออนไลน์ รวมถึงโฆษณาชักจูง ซึ่งหากพบเห็นให้ดำเนินการสืบสวนจับกุม และหากเข้าข่ายที่สามารถปิดเว็บไซต์ได้ ให้ดำเนินประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการให้เร็วที่สุด